สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาหาอาจารย์แม่นะครับผมมาแสดงความดีใจนะครับแล้วก็จะมาสอบถามแนวทางเกี่ยวกับในงวดที่ผ่านมานะครับผมสองหก หกสองสองหกนะครับท่านผู้ชมเนาะก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยถูกแล้วก็มีโชคมีลาภกับอาจารย์แม่ในหลายท่านเหมือนกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามหรือว่าไปพูดคุยกับอาจารย์แม่พร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีอาจารย์แม่นะ
ะสวัสดี
จ้า
ครับผมนะครับ
ค่ะ
สาธุสาธุจ้ะ
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์แม่ที่บ้านนานะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
จ้ะ บ้านสวน
อ๋อบ้านสวนบ้านนาวัน <laughs> เป็นบ้านสวนของอาจารย์แม่ที่อาจารย์แม่นี่คอยมาทำธุระหรือว่าทำงานอยู่ที่นี่เนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เพราะว่าที่บ้านที่โน้นมันไม่มีพื้นที่
ครับผม
ก็ที่นี่ก็จะไว้แพะไว้วัว ปลูกต้นมงต้นไม้อยู่ที่นี่จ้ะ
ค่ะ
ครับผมก็มาแสดงความดีใจกับอาจารย์แม่เห็นมาก เอฟ ซี โทรมาได้หกสองกันเยอะใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ก็ส่วนน้อยนะคะเพราะว่าอ่า
อ๋อ อ๋อ
เป็นเป็นเลขเขาไม่ค่อยรักเนาะ
ครับ
ส่วนมากเขาจะชอบเก้าสอง
ครับ
ก็ก็จะเน้นแต่ห้าเก้าสอง
อืมครับผม
บางคนเขาก็ไม่ได้ตัด
ครับ บางคนตัด
แต่ว่าลูกศิษย์หลายคนเขาก็บอกว่าเลขดับไม่ออกเลยอาจารย์
อ๋อหกสองสองหกนี่บอกครับอาจารย์
อืม
จ้าเขาบอกว่าหกสองสองหกนี่เป็นเลขดับอาจารย์ก็ไม่รู้แล้วว่าเลขดับมันเป็นยังไง
แม่ เออ ครับ ครับ
ดับในสูตรคำนวณของเขานะคะ
อืม เออดับในสูตรคำนวณ
แต่
จ้ะ
นะครับท่านผู้ชม
ว่าบางทีเลขดับก็ดับไม่อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
นั่นเลยจ้ะ
อืมครับ
มันก็อยู่ที่ดวงชะตาวาสนาดวงของคนเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับแอดมินก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าปู่ท่านจะให้มาเป็นตัวกลับนะครับ
ใช่
จ้ะ
คิดว่าแต่ท่านจะให้แบบเก้าสองตรงๆอย่างนี้
อืม หรือไม่ก็
นะครับ
ห้าเก้า อย่างงี้เนาะ
เออครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้า เอฟ ซี ตัดซื้อนี่ก็จะตัดแต่เก้าสองอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จะตัดแต่เก้าสองเยอะ
ค่ะ
อืมครับ
หกสองก็ซื้อส่วนน้อยบางคนก็สำรองทิ้ง
ครับ โอ
สำรอง้ทิ้งเขาก็บางที่ก็ ไม่ได้ทุนก็มีได้ทุนก็มีได้กำไรนิดหน่อยก็มี
อ๋อบางคนก็ขาดทุนบางทีก็ได้กำไรนิดหน่อย
จ้ะ จ้ะ โทรมาแต่ละคนก็มีแต่เสียดายเสียดาย
อืมครับครับผมโอ้เนาะส่วนใหญ่เป็นเน้นแต่เก้าห้าห้าเก้าสองแน่เลย
ค่ะ ค่ะ
เน้นสามตัวห้าเก้าสอง
อืม ครับ
จ้ะ
เพราะว่าอาจารย์แม่ตั้งใจว่าเลขที่ปู่ท่านให้อะเลขที่ปู่กับย่าให้ถ้าออกอาจารย์แม่ตั้งใจจะนำบายศรีไปถวายปู่กับย่าท่าน
จ้ะ
อืมตอนนี้อาจารย์แม่ก็ยังจะทำเหมือนเดิมไหมครับถวายบายศรี
ก็ก็ทำอยู่ค่ะเพราะว่า ตัวเองกับแฟนก็สามีก็มีโชคอยู่ก็เลยว่าก็จะทำให้ท่านอยู่อะ
อ๋อครับครับผม
ก็บางทีก็อาจารย์คิดไปอีกแม่หนึ่งเพราะว่าบางคนก็ทุ่มเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อาจารย์คิดว่าคนมีดวงกับคนไม่มีดวงน่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่า จะขอท่านอีกหรือไม่ขอเลย ลูกศิษย์ก็บอกโทรมาหลายคนก็บอกว่าให้ขออีกว่ะ
อื
นั่นแหละให้ขอท่านอีก
มครับ ครับ ครับผม
อาจารย์ก็เลยว่าจะไปขอท่านอยู่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรอาจารย์ไม่รู้หรอก
ครับผม
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าถ้าขอเนี่ยต้องนำบายศรีแล้วก็ผลหมากรากไม้ไปทำพิธีขอท่านโดยตรงเนาะอาจารย์แม่
จ้ะก็ไปทำปกติเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ
อืม ครับครับผม
จ้ะ
เอางี้เนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ยอยากถวายบายศรีร่วมกับอาจารย์แม่นี่ก็ให้โทรติดต่อเบอร์โทรอาจารย์แม่ได้เลยนะครับผม
จ้ะก็คือก็แต่ยังไม่ได้กำหนดวันทำหรอกจ้ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าการทำก็ต้องเลือกวันอีก
วันนี้ ครับ ก็คือวันนี้ก็มาแบบแสดงความดีใจแล้วก็แจ้งข่าวกับท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้กดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่
จ้ะก็ว่าจะทำให้อยู่ลูกศิษย์หลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ว่า แต่มันก็ยังเข้าอยู่ก็ว่าอย่างนี้เนาะแต่ว่ากลับหัว
ค่ะ
อืม
กลับหางก็ยังเข้าก็ว่า
ครับ
รอให้อาจารย์ทำให้อีกว่าขอ
ค่ะ
ครับผม
อีกเนาะ
ครับ แต่แอด
พูดง่ายๆก็ไม่เข็ด
<laughs> ไม่เข็ด อืม ครับ
อาจารย์ก็จะไปทำให้อยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าจะได้มายังไงอาจารย์ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เหมือนเมื่อกี้ท่านก็เน้นแปดสี่เนาะ
ครับ
มันออกมาได้สองสี่
สองสี่
อืมครับ
นั่นจ้ะ
อืม
ท่านก็ว่าเน้นแปดสี่เราก็ให้ขึ้นลงไปแปดสามแปดห้าอะไรมันก็มาเป็นสองสี่เนาะ
ครับผม แต่ว่าอันตัว ห้าเก้าสอง กับ ห้าหกสอง เนี่ย แอดมินพูดย้ำไว้เลยวัน วันทุกรอบเลยบอกให้กลับหัวไว้ด้วย
จ้ะ จ้ะเพราะว่าลูกศิษย์หลายคนเขาก็พูดเหมือนกันหมดว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
นะครับ ครับ
นั่นแหละเหมือนที่เขาสลับ สลับอาจารย์ก็จะบอกตลอดเลยว่าลูกศิษย์ที่เขาเล่นหวยนะก็ว่าแปดกับสามตัวเดียวกันห้ากับสองตัวเดียวกันเนาะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมครับผม
อืมค่ะ
มันอยู่ที่คนเล่นหวยเขาจะพลิกแพลงเนาะ
ครับครับผม
นั่นแหละ
แหละ แต่ว่าแอดมินก็พูดตลอดนะครับผมว่าให้กลับหัว แล้วก็แอดมินก็เชื่อนะครับว่าต้องมีคนนี่มีโชคมีลาภกับอาจารย์แม่นี่หลายคนเหมือนกัน
ค่ะ
จ้า
อืม ในงวดที่ผ่านมานะครับ
หรือว่าอยากร่วมเป็นผลไม้ในวัน วันขอเลขก็ได้เนาะ
เออ
จ้า
ค่ะ
ว่าอาจารย์ก็ยังจะทำอยู่เพราะว่าวันที่ไปทำเนาะ
ครับผม
ปู่กับย่าท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ปิดโลกว่า
อืม
ครับ
ท่านก็จะให้ไป
ครับ
ก็เลยว่าก็จะลงไปทำไปขอท่านอีกเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อว่าโชคชะตาบางที่ก็ดวงวาสนาคนไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ
พอคนซื้อเยอะติดตามเยอะมันก็อาจจะพลาดเนาะดวงชะตาไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ที่ว่าจะไปขออีกก็ บางท่านก็อาจจะเลิกซื้อไปแล้วก็อาจจะมา
อื ม
เนาะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็คิดไปในแง่นี้แหละคิดเรื่องดวงนั่นแหละ
เออ ประมาณว่าคนตามน้อยเลขอาจจะมาตรงๆ
อืม
มีส่วนนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่า เราได้แค่ สอง ตัวกันเนาะสามตัว
จ้ะ
เออ
ท่านยังไม่ให้เลยนะคะ
จ้ะ
ครับ สาม
อาจ
นั่นแหละ
ตัวปุ
จะให้ในสักวันนะคะ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นกับดวงกับบุญของแต่ละคนนะคะ
ครับ
นะ คนมาแล้ว
โอ
อื้
ย
ม
จ้ะ
แต่ว่าท่านว่าจะให้อยู่ใช่ไหมคะ เข้าพรรษาก็ยังให้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
จ้ะท่านบอกว่าท่านยังให้อยู่ยังเมตตาอยู่ยังให้อยู่
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์ก็ยังจะไปขอ แต่อาจารย์ก็บอกว่าจะไม่ขอละมั้งเข้าพรรษาแล้วเลขมันก็ไม่ออกหรอกมันไม่ตรงแต่เอฟ
ค่ะ
ซี ก็บอกว่ามันก็เข้ามันก็ตรงแล้วก็กลับหัวมันก็ถูกแล้วแบบนี้
ค่ะ
อื
ใช่
แต่คนซื้ออาจจะไม่ได้พลิกแพลงเองเนาะเขาก็บอกว่า
ม ครับ
คนที่เขาอยากให้ทำเขาก็ขอให้ทำอีกคือว่าเขาจะรอดู
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยกันกับอาจารย์สงัด
อืม
<laughs> แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับช่องก็เลยบอกเขาอย่างนี้แหละว่า
ครับ อื ม ครับ
ก็รอดูว่าจะทำวันไหน
ครับ ครับ
ก็ยังไม่กำหนดวันเนาะ
ครับ
ลูกศิษย์หลายคนก็โทรถามว่าจะทำวันไหนอีกก็เลยว่ายังไม่ได้กำหนดวัน
อืม ครับ
แต่ว่าอาจารย์แม่ยังจะขอให้เหมือนเดิมเนาะค่ะ
ขอให้เหมือนเดิมค่ะแต่ว่า ก็ ถ้าวันก็ต้องดูวันที่วันไหนว่างและสะดวกก็เลือกวันด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับผม ก็คือถ้าทาง เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องทางลูกศิษย์ลูกหานี่ร่วมเกี่ยวกับบายศรีเกี่ยวกับผลหมากรากไม้มาก็อาจจะได้ไปทำใบเนาะอาจารย์แม่เนาะ
ต่างก็แต่เรื่องทำให้อะทำอยู่
อืม ครับ
<laughs> จ้ะ
ค่ะ
อืม
ว่าจะขอให้อยู่
ครับโอ้ยฝนตกอีกแล้ว ครับ
แต่ถ้าทำก็ไปของเงียบๆนั่นแหละ
ครับ
ไปขอทำช่วงกลางคืนเงียบๆนี่
ครับ ครับ อ๋อก็คือ
แต่ถ้าทางน้องนิวยังไม่เคยเห็นบ้านอาจารย์เนาะยัง
ครับครับ
ไม่
ทำพิธีอะไรคะถ่ายได้ไหมคะ
ผม
คลิปได้ไหมคะ
ถ่ายได้ถ่ายได้ประมาณนี้เราก็จะได้บอกลูกศิษย์หรือ เอฟ ซี ไปว่าการทำพิธีกรรมของอาจารย์จะทำในรูปแบบนี้ทำพิธีแบบนี้แต่ว่าการรักษาคน
ครับ
มันก็เหมือนการเสี่ยงเสี่ยงดวงกับหวยเนาะ
ครับ
บางคนกลับไปก็หายเหมือนที่อาจารย์บอก
ครับ
ทำเสร็จแล้วก็หายแต่คนที่แก้บางคนที่เขาไปแก้เขาจะดีขึ้นเหมือนลูกศิษย์ ช่วงที่น้องนิวมา ถ่ายแล้วมีคนดูแล้วที่ไปแก้ที่เขาสำเร็จหลายๆคนอ่ะมีเยอะ มีเยอะมาก
อืม อ๋อ แสดงว่าคนที่มา
อันนี้เกี่ยวกับพวกธุรกิจเขา
อ๋อ
ส่วนมากมีแต่เจ้าของธุรกิจอ่ะที่เขามีปัญหากันอ่ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนชาวบ้านเราดูนะมีแต่ระดับพวกธุรกิจพวกนักการเมืองพวกครูพวกอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับครับผมพรุ่งพรุ่งนี้จะเดินทางมาจากไหนครับอาจารย์แม่
ค่ะ
เขาจะใช้ <laughs> ดูทางทางการโทรเนาะ เสร็จแล้วอาจารย์จะบอกให้เขาไปแก้จะบอกเขาเองว่าเขาติดที่อะไรต้องแก้ที่ไหนต้องแก้ยังไง
อ๋อครับ ครับ ครับ
การเพิ่มดวงเสริมดวงการแก้เคล็ดสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
นี่หลายคนที่เขาไปแก้แล้วเขาจะสำเร็จเยอะเยอะมากยอมรับว่าเยอะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเขาจะโทรกลับมา
ค่ะ
ครับ
โทรกลับมาบางคนเขาก็ถามเราเพิ่มอีกเนาะ ว่ามีอะไรต้องแก้ไขอีกไหมอะไรไหม
อืม ครับผม แล้ว แล้วที่ เอฟ ซี อันลูกศิษย์ลูกหาจากต่างต่างจังหวัดจะมาพรุ่งนี้นี่มาจากจังหวัดอะไรครับอาจารย์แม่
พรุ่งนี้มาจากโคราชจ้ะ
อ๋อ ครับ ก็คือจะมาทำเกี่ยวกับอะไรเขาได้บอกไหมครับอาจารย์แม่
อันนี้เขาก็จะเสริมดวงเหมือนกัน
อ๋อ เสริมดวง อ
จ้ะ
ื ครับผม
นี่ก็เขาก็ทำเกี่ยวกับพวกเงินกู้เงินอะไรเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาพวกนี้เขาก็ต้องต้องอาศัยดวงอาศัยบารมีควบคู่ เพราะว่าถ้าเราไม่มีบารมีการที่มีลูกหนี้เราก็จะถูกลูกหนี้โกงหรือเบี้ยวหรือว่าเราบารมีน้อยไม่สามารถปกครองบริวารได้พูดง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็ต้องแสวงหาดิ้นรนแล้วก็มีคนป่วยคนหนึ่ง
ครับ
แต่หมอก็วิจัยว่าท่านเป็นมะเร็งแต่ท่านก็บอกว่าท่านน่ะก็อยากทำเนาะอยากดูแต่อาจารย์ก็บอกว่ากรณีที่เป็นมะเร็งอาจารย์ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่เขาก็ว่าเขาอยากทำอยากทำเพื่อที่เพื่อเขาจะดีขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้
อืม จะได้สบายใจอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่อืม
ใช่ใช่จ้ะ อาจารย์ก็เลยบอกถ้าอยากทำอาจารย์ก็จะทำให้
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาเหมือนว่ารู้ว่าเป็นแต่เขาก็ยังยังยังอยากอยู่กับครอบครัวเนาะ
อื
อยากอยู่กับลูกกับหลานอย่างเงี้ย
ม ครับผมก็คือหาทุกวิถีทางเพื่อทำให้สบายใจเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมครับไม่แน่อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือปาฏิหาริย์นี่มีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าใครแบบที่จะรักษาหายนะครับ
นั่นแหละ
ครับแล้วทีนี้เกี่ยวกับการทำพิธีก็คือว่าเรายังนัดนัดวันไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่ว่าจะทำวันไหน
ทำพิธียังจ้ะยัง
ครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าวันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมก่อนแล้วก็มาแสดงความดีใจกับอาจารย์แม่นะครับเพราะว่างวดก่อนนี่ก็มาหกสองตรงๆเนาะนะครับมีคนถูกเยอะไหมครับอาจารย์แม่หกสองตอน
ก็ถูกแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้กำไรได้ทุนกันเนาะเพราะเพราะว่าเขาเล่นสำรอง
อื ม ครับ
เขาก็ไม่ได้ซื้อเยอะกันซื้อคนละนิดคนละหน่อยบางคนก็ไม่ซื้อเลย
อ๋อครับครับผม
จ้ะ แต่ว่าก็มีคนถูกอยู่จ้ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นตัวรองด้วยเนาะอาจารย์แม่
จ้ะมัน
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเน้นนะ
ครับ ครับแต่ว่าก็ปู่ทเอ่อพูดเอาไว้แล้วก็คือปู่ท่านพูดเอาไว้แล้วบอกว่าจะให้กี่งวดนะครับอาจารย์แม่
ท่านว่าให้หกงวดเหรอ
หกงวด
อาจารย์สงัดว่าให้หกงวด
อืมครับครับผม
ถ้านับงวดนี้ด้วยก็เป็นงวดที่ห้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าผิดไปงวดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าที่ที่เลขเข้า
ครับ
ถ้าเป็นเงินก็งวดหน้าก็เป็นงวดสุดท้ายเนาะ
งวดหน้าเป็นงวดสุดท้ายอ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าท่านจะให้อีกหรือยังไงไม่รู้เพราะว่าท่านก็บอกว่าท่านจะโปรดไปเรื่อยๆเนาะ
อืมครับผม
อาจารย์ก็ว่าจะขอถ้างวดหน้าเลขเข้าอาจารย์ก็จะขอให้อีกอยู่
ครับครับผม
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกไม่รู้เนาะ
ครับ ครับแต่ความหมายของปู่ท่านอาจจะเป็นหกงวดติดหรือเปล่าครับอาจารย์แม่แต่ว่ามันเว้นมางวดหนึ่งมันไม่ติดตอนนี้มันถ้ามันติดติดกันมันติดกันมาสองงวดสามงวดเออ
นั่นแหละ จ้ะ
มันยังไม่ถึงหกงวดอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าพอได้ย่ามาใหม่ ย่าก็บอกว่าจะให้ไปเรื่อย ๆ ท่านอาจจะแบบ
อืม
จ้ะนั่นแหละท่านบอกว่าอย่างนั้นว่า
ไปเรื่อย ๆเนาะค่ะเนาะ
อืม
ท่านก็จะโปรดไปเรื่อยๆอันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้
ครับ ครับผมเพราะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่ด้วย
จ้ะ
นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหานี่หลายคนเลยนะโทรมาหาอาจารย์แม่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับดูดวงเรื่องโชคลาภอย่างนี้
จ้ะดูดวงเรื่องติดขัดเรื่องหน้าที่การงานอุปสรรคเนาะคนเจ็บคนป่วยปะปนกันไป
อืม ครับ อื
จ้ะ
ครับผม
คนที่ตกเคราะห์ตกทุกข์ได้ยากเนาะ
ครับ
แต่หลักๆก็คน คนตกเคราะห์ทุกข์ยากนี่แหละเยอะเนาะจ้ะ
ครับ
ส่วนมากอาจารย์ก็มีแต่ลูกศิษย์โทรมาอาจารย์ก็ให้ไปแก้เองทำเอง
อืม ครับ ครับผม
มันเพราะว่าการเดินทางมาทำพิธีกรรมต่างๆที่อาจารย์ทำมันมันเป็นคืออุปสรรคคือการเดินทางเนาะ
ครับ
จ้ะ ถามว่าเขาอยากมาทำกันไหมเขาก็อยากมากันเวลาที่ทำนายเสร็จแล้วเขาก็อยากมาทำ อยากมาแก้แต่สำคัญก็คือความอยู่ไกล
ครับ
อืมค่ะ
จ้ะ
ก็คือต้องใช้เงินในการเดินทางนะครับผมเนาะ
ใช่มันลำบากค่าเดินทางนี่แหละค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคนป่วยนั่งรถมาสองสามชั่วโมงนี่ก็ลำบาก
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นระยะทางไกลเนาะ
ค่ะบางคนก็อยู่ไกลมากเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
นี่ก็มีลูกศิษย์เขาว่าแล้วอาจารย์ออกนอกพื้นที่ไหมถ้าละแวกใกล้ๆก็ออกอยู่เพราะว่าเออถ้า
ครับ ถ้าอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าใกล้ๆตรงนี้เนาะอาจารย์แม่
จ้ะแถวสุรินทร์แถวโคราชตรงเนี้ยจะออกออกอยู่จ้ะ
อืม ครับ เนาะยังไงก็ให้ติดต่อหาอาจารย์แม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดรอกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
สาธุ
ครับผม
ะ
สาธุจ้ะ
ครับ อันนี้เป็นหลักฐานเก่าของอาจารย์แม่นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่ไว้เลยนะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ถูกมาแล้วงวดที่ห้านะครับท่านผู้ชมห้างวดซ้อนนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ